ตอนนี้ทางพ่อเราตัดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ตัดน้ำเกี่ยวน้ำทั้งแม่แล้วก็ สมัยเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเบาเอ็นแน่มานี่ อ่านี่เลยนี่ เอาพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ซึ่งเปิดภาพมามื้อนี้ก็ อยู่บรรยากาศอยู่ทงไร่ทงนาเตรียมตัวที่เกี่ยวข้าวอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะกำลังจากที่หยุดไปสองมื้อเนาะพี่น้องข้าวมัน อ่าสุกยังบ่ค่อยแห้งปานใด ซึ่งมื้อนี้ก็กลับมาลงมืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สุดก็สุกอยู่บ่แบบสิทาง
บ่ให้น้ำสุกอยู่
ผักปูสุกบ่แบบสิ
สุก
ผักปูได้
แม่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกับสาวใหม่เพิ่นอีกแล้วก็มีทั้งแม่แล้วก็ ทั้งพ่อเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าว่ามันสุก เสมอกันนี่อาทิตย์หนึ่งนี่น่าจะแล้ว
เข้าไปสุกบ่สนะสุกบ่สุก
พอแต่ว่ามันสุก
ไปย่าง
บ่ค่อยเสมอกันเนาะ ก็เลยยากเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี่ก็ออกไปถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆ อ่าไปถ่ายคลิปเบาซิงเพิ่น หลังจากมื้อนี้ก็ มาเกี่ยวข้าวตัวเองต่ออีกแล้ว
เพื่อเหี่ยว
มาอึ มาอึผักท้องเนาะพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นน่ะผักทองแต่ว่าบ้านเรานี่เอิ้นมักอึ มักอึ เบิ่งเอาขาตะกร้อแขนยาวก็มันจะเห็นมุม อืม
ยังบ่สุก
มุมทงไร่ทงนา
ตอนนั้นน่ะสุกแล้ว
อันนี้คือการปิดหน้าเด้อพี่น้องปิดหน้าแปลว่าอาศัยบ่ให้
มันคาย
หน้าแห้มเด้มันแดดแฮงกับบ่ให้มันคายเข้านี่เด้ เวลาที่แบบไอ้ขึ้นมันก็ จะเป็นแบบนี้มันก็จะคล้ายๆโจรนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> คล้ายๆโจรแหละเอาว่าเอาขึ้นไปแล้วก็ได้ ก็ดูแบบ บ่อยากซื้อวอร์มนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศทงไร่ทงนาก่อน
เออใช่
เล็กๆน้อยๆพูดให้นะ บ่มีทางรถเข้าเลยเนาะนี่
เดี๋ยวนี่แม่
นี่เด้ บรรยากาศข้าวสุกอยู่ทางไร่ทงนาพี่น้อง
งามอยู่ดอกเขาก็งามอยู่
อันนี้จะเป็นข้าวยอดเด้งามเนาะ ข้าวยอด ค่อยนี่ยอดให้นี่นะ ให้นี่หวานงามเนาะข้าวยอดก็เนาะ พวงใหญ่นึง ขันยอดได้เบิดก็ให้มันสิก็งามมันสิเลย <coughs> เลี้ยงแบ้อันนี้ก็แบ้ก็ผูกไว้มันไปนาเพิ่นยาก นี่ต้องผูกไว้ ผูกมาลองต้องแต่งตามเดิน <coughs> หญ้าแล้วนี่
โอ้ย มันแข็งกาย มันแข็งแล้วโปรเจกต์
เบิ่ง เบิ่ง
เอาก็เฮ็ดได้จะไป
บ่มันคากระติกคาหามัน นี่เด้ ข้าวตัวนี้เขาหว่านโอ้หญ้าลายได้นี่ แต่ก็มีห่วงอยู่เนาะ หญ้าลาย <coughs> แล้ว
ก็แม่นบ่เข้าสิเอ็ด
ข้าวสิบเอ็ดคือกัน
มันก็จุดก่อน
บ่ฮู้คือกัน
อยู่กับบ้าน
อันนี้ก็หว่านพวกใหญ่ดีเด้นี่ก็เลย
เดี๋ยวงามอยู่
งามเนาะ
เดี๋ยว
<laughs> บนนี่มันลองต้องแต่งแห้งเลย <laughs> เออ
หาต่อ
พวกใหญ่อีหลีนี่ให้ละให้งาครับพู
แต่ก็ใครก็เข้าอยู่บ้านอยู่
ฮะ
ใครก็เข้าอยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่
พูดแล้วไปลงทางนั้นแหละ ลงหนานพูดแล้ว ลงแต่พุ่นมา หรือว่าลงทางนั้นก็ได้
ลงนี่บ่
ลงในนี่บ่ พูดหน้าลงแต่พูดมัน เหนียวมาเลย บัดแถวแค่มันพี่ดวงใหญ่เนาะ บ่อนเป็นพวกใหญ่อีหลีเขานี่ก็ได้
เดี๋ยวเราจะมาลงกันขอบคุณแล้ว
<laughs> อ๋อตัว หกอยู่เท่าแต่มันมีห่วงเข่าเนาะ มันเกี่ยวหญ้าออกแต่แรกๆนะเจ้าว่า คักดีมาจาก เกี่ยวแต่ข้างนี้บ่แม่ เออเกี่ยวสัญญาลายอีพอเราจะตัดทางไหน เกี่ยวทางนี้ทางไหนอีพอเราจะตัด
มันสิตัดแน่ใด
เบิ่งนะ ทุกที่นี่คือว่า
มันบ่ได้สุก
คือบ่อยากสุกได้นี่
มันบ่ได้สุกเด้อว่านี่
อืม
เกี่ยวแล้วบ่
มันมันคือบ่ได้สุกแม่ คือบ่ได้สุก
เกี่ยวแล้วเลย
หรือว่า
มันคือแบบพอดีเป็นอะนะ เขาว่าหาสุก
ทางหน้าสุกเนาะทางนั้นเนาะ ทางนี้มันยังบ่ค่อยอยากสุกปานใดมันยังเขียวอยู่ บ่ได้ทางนี้ แต่ว่าหมากมันก็หลายเด้ ต้องไปลงทางนั้นพุ่นแหละ อ่ะไปลงพุ่นแหละ เบิ่งเบิ่งย่างก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งเกี่ยวให้ถึงพุ่นดีกว่าสุกกว่า เออ ข้าวก็งามได้วงใหญ่ๆ แต่ก็หญ้าก็ลายพร้อม เอาไปเกี่ยวทางนั้นพุ่นแหละเนาะพี่น้องมันจังสุก ชนนี่สุกชนนี่ สุกชนนี่ เกี่ยวข้าวว่าน ลองต้องแต่ง แต่ว่าห่วงมันก็ใส่อยู่เนาะแม่ ห่วงคือใหญ่อยู่เด้
ก็เกี่ยวนะ
ข้าวว่านนี่ได้
เออ
อืม
โอ้เข่าอยู่เด้อเกี่ยวน้อย
เข้าบ่
อืมยังได้สิเข่ากับตะบัดตะปิด
บ่แล้วมันเข้าไปเลยแหละ
บ่เรื่องมือได้เกี่ยวน้อยๆอัน
มันงามตอนแรกๆมันก็งามอยู่ เอาที่ช่องก็งามเนาะ ต้นไหน บ่บ่งามขนาดสิบเอ็ด งาม คือใส่แล้ว นี่อยู่ที่เล่นเนาะไหมเนาะ
เกี่ยวนี่หลาย
อ้าวนี่ได้หลาย
ๆหกเลย
เฮ้ย ตกแล้ว
มีข้าวอยู่ บ่ลืมเกี่ยวน้อยๆ
เข้าอยู่เนาะ <laughs> จักเป็นอะไรเนาะ จักเกี่ยวใหญ่จักเกี่ยวน้อยจักเป็นอะไร
นี่เกี่ยวอยู่
อ่า เข้าครับใช้ได้หน่อยน้อย
ลูกมันแก่แล้วบ่มันค่ะ
ยัง
เอา
วันอาทิตย์เราจะปั่น
ฮะ
วันอาทิตย์เราจะปั่น
ยังไม่ได้ปั้น
ยังเรายังมาเร็ว แล้วเล่มเขามาลองต้องแต่ง ย่างเขามาลองต้องแต่ง
ได้มันจะออกไปเกี่ยว
ออกไปมือหนึ่ง จ้างจ้างสิ่งหนึ่ง
มันจ้างให้
จ้างให้ ที่ชอบมาแล้วออก
ได้จัง
ได้ไร อันนั้นมันไปทุกข์ทาง
นี่
นี่เขียนในกระปุก
เกี่ยวนะ
เกี่ยวหรือวะ เราจะตัดทั้งนี้บ่นี่ฮะ คือว่าตัดให้ถึงให้ถึงสุกกว่า
บ่
ฮะ
ตัวนี้
ให้สุกกว่าบ่ฮะ
แล้วไปตัดทางบ่มีหญ้า
เอ๊ะตัดปุ๊บปุ๊บ ได้นะ
บ่มีหญ้าทาง
บนปุ๊บครับปุ๊บชีวิตนี่
เกี่ยวตามคัน เกี่ยวไปตามคัน
อะไรเอานี่
โอ้ย <laughs>
นี่เกียร์ตัวนี้นี่
เป็นยังไง
เหยียบมาคัน เหยียบมาเบิ่งก่อน แต่ว่าหมากมันหลายเด้หลายกว่าข้าวดอก
เกี่ยวกับ เกี่ยวที่สุดบ่เขาเปล่าบ่เขาตัดอยู่ตรงนี้บ่
ใช่
โอเคตีอยู่คุณเลย มากินว่า จะกินมา
ไม่ได้สิ
ฮะ
แปลงไง จะตั้งใจ แปลงทางเขา บอกให้เอามาขลาวมาให้เยอะ
แป้งก็ต้องปะอีทีเจ้าปะที่นี่ปะที่ที่ก่อนนี่
เอา ง่ายเอาดิ
ฟังมันนี่ฟังมันนี่เจ้านี่พอจะตีมันนี่ตีมันนี่ เออ
ง่าย
กินนามาสิกินกินนามาสิ ฟังบนเป็นกลางบ่ได้บ่ เออพอจะล้มทางไฟ เออเห็นคะแนนเปิดเปิดคะแนนเปิด เปิดรอบ
ว่าเอามาขลาวลงมาหน่อยเด้อ
มันจักค่อยเลย
ทำเอ้ย เอามาขลาวมาหน่อยเด้อ มาขลาวในตารางนี่นะ มาขลาวอยู่ตารางเจ้อยู่กกไม้นี่
แข็ง
เอ๊ะอืม
เกี่ยวพอพุ่งอะไรได้เห็น
ฮะ
ครับพุ่งพอเขาได้คำคำนี่ ย้ำออกอีกหน่อยหนึ่ง ความวิทย์
เกี่ยวไหม
ขาแขนนี่
ไว้ใส่คันนะ
เออไว้คันรถมือปะ เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ขอตัวจบคลิปก่อน หลายนาทีเลย